เอา
รีวิวนะครับผมลูกค้ามาผุนแล้วจอบกล้องอยู่ผุนนะครับผมเดี๋ยว มานำเสนอไอ การ test หัวฉีดของปั๊มสายเนาะ เนี่ยเป็นหัวฉีดของปั๊มสายและการปั๊มสายคือใช้แรงดันปั๊มเชื้อเพลิงชนะแรงดัน ของสปริงของต้นหัวฉีดจะไม่เหมือน common rail นะครับผมแยกก่อน ถ้า common rail เนี่ยปั๊มจะมีหน้าที่รักษาแรงดันสร้างเข้ามารอที่ปลายหัวฉีด สั่งยกด้วยกล่อง ECU นะครับผมยกขดลวด solenoid ขึ้น แต่ถ้าเป็นปั๊มสายเรานะครับผมจะ ใช้แรงดันจากปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ เอาชนะแรงดันสปริงที่ปลายหัวฉีดนะครับผมมาเบิ้งอันนี้เป็นหัวฉีดของ Big M แม่นบอ
อืม
ถ้าเพิ่มมาตัวเป็น BM เนาะผมจะจำลองเหตุการณ์การฉีดนะครับผม หลักการปั๊มสายรถไถนาคูโบต้ารถที่เป็นปั๊มสายทั้งหมดทั้งปวงนะครับผม อันนี้คือต้นที่ไม่เสีย เนาะเนี่ย เขาจะสร้างแรงดันไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ฉีดออกมา เนี่ย เป็นฝอยแบบนี้ อันนี้คือหัวฉีดค่อนข้างจะสมบูรณ์ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับผมต้นที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยว mark แยกไว้ให้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่ง ต้นที่สองอันนี้คือต้นที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์อาการที่ลูกค้าแจ้งบอกว่าคือควันดำไหลนะครับผมอาการนี้ไหลแน่นอนเดี๋ยวจะบอกว่าไหลยังไง อันนี้ต้นที่สอง อันนี้ขีดเป็นฝอยปกติจุดติดไฟบึมบึมบึมปกตินะครับ สองต้นค่อนข้างจะสมบูรณ์ นะครับผม มาเบื้องต้นที่เสียนะครับผมต้นที่เสียอาการก็จะเป็นประมาณนี้ แจกความรู้อีกแล้ว แต่มีแท่นโยกกับโยกมึงเรื่อยๆนะครับผมสบายสบาย ที่แรงดันเท่ากันเห็นไหม ผมมีการฉีดเป็นไฟและฉีดเป็นน้ำทิ้งเลย เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ชัดเจน บอกว่ายังเสียนะ เดี๋ยวถอดซ่อมข้างในถ้าจะซ่อมนะครับผม ต้นที่สอง ไปต้นที่สี่ต้นสุดท้ายนะครับผมอันนี้ก็เสียกัน พี่จะยินเสียงยกอยู่เนาะเสียงยกของสปริงเนาะ เนี่ย นะครับผมไม่มีการโยกสีมันจะขีดว่าเป็นฝอยเห็นไหม ประมาณนี้นะครับผม confirm ให้ลูกค้าด้วยเดี๋ยวผม mark ให้ว่าต้นไหนเสีย นะครับผม แฮชแท็กอู่ดังนิคมพัฒนาซอย13จังหวัดระยองเฟซเพจ TikTok YouTube นะครับผมสวัสดีครับไป